ลิซ่าไม่ได้มาเล่นๆ เปิดราคาลุค Met Gala แพงอึ้ง แค่ถุงน่องก็เฉียดแสน ลิซ่าปรากฏตัวบนพรมแดง Met Gala 2025 ด้วยลุคสุดตะลึง สร้างปรากฏการณ์แฟชั่นโลกอีกครั้ง โดยมาในชุดสูทลูกไม้สีดำ จากหลุยส์วิตตอง ดีไซน์พิเศษ ประดับคริสตัลและไข่มุก มีเพียงชุดเดียวในโลก ประเมินมูลค่าไม่ได้ ไฮไลท์ของลุคคือ เครื่องประดับบูการี โมเนตไฮจิวเวลรี่ ทั้งสร้อยและแหวนทอง 18K ฝังเหรียญโบราณ หมวด Price on Request คาดมูลค่าหลายล้านบาท ชิ้นอื่นๆ ที่ตีราคาได้ก็ไม่น้อยหน้า กระเป๋าหลุยส์วิตตอง Speedy 20 ราว 95,000 บาท ถุงน่องหลุยส์วิตตองโมโนแกรม ประมาณ 18,900 บาท รองเท้าส้นสูงหลุยส์วิตตอง คาดราคาระหว่าง 40,000 ถึง 50,000 บาท รวมคร่าวๆ เฉพาะชิ้นที่ตีราคาได้ก็เฉียด 200,000 บาท จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ